สวัสดีครับ พวกเราวงการบันเทิงครับ
ครับผมผมอิด เอ เอฟ หก ครับ
ออฟครับ
ที่วงการบันเทิงครับ
แม็กครับ
สุดท้ายรักเรา ก็ต้องจบเท่านี้ ทุกนาทีจากนี้จะเปลี่ยนไป เธอต้องก้าวตามเวลา ที่เปลี่ยน
วันนี้ครับพวกเราก็มาถ่ายทำ MV นะครับเพลงหยุดเวลาไว้ครับซึ่งเป็นซิงเกิลที่สองของพวกเราวงการบันเทิงนะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ อาจจะโชคดีหน่อยที่ว่าฟ้าฝนเป็นใจนะครับครึ้มๆนิดๆนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ เรามาถ่ายกันแถวบางนาเป็นโปโลคลับนะครับ สถานที่กลางแจ้งซึ่งเอ่อเรียกว่าได้ว่าได้บรรยากาศเพลงเศร้าพอสมควรนะ สถานที่ดูเก่าๆขมุกขมัวนิดนึงนะครับ เดินไปเดินมาก็แอบเสียวๆกลัวๆ <laughs> แต่
ใครมองอยู่หรือเปล่า
เออเอ๊ะจะมีจะมี
หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
สาวมาขินออกมาให้เราหวาดเสียวหรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมถือว่าเป็น location ที่น่าสนใจครับ แล้วก็น่าจะสร้างบรรยากาศที่น่าสนใจให้กับ มิวสิกวิดีโอนี้ของพวกเราเช่นเดียวกัน
เธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร
มันคล้ายๆกับว่ามันตรงกับชีวิตจริงตอนนี้ด้วยนะครับ มันเหมือนกับว่า ตอนนี้เรามีความสุขแต่ว่าก็น่าใจหายเหมือนกันครับ ที่ว่าเพื่อนของผมเนี่ยจะต้องไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับ เวลาหนึ่งปีนะครับ ก็ เออซิงเกิลออกแต่เพื่อนไปแล้วมันก็น่าใจหาย แต่วันนี้รู้สึกมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยบรรยากาศแบบนี้ด้วยแล้วทำให้เราอินกับ MV เข้าไปใหญ่เลยนะครับ
ใช่ครับ
พูดถึงตัวเพลงหน่อยดีกว่า
พูดถึงความหมายของเพลงนิดนึงนะครับ ความหมายของเพลงเนี่ยหยุดเวลาไว้ เราจะแทนความรักเป็นเวลานะครับ เมื่อคนสองคนใช้ชีวิตด้วยกันนะครับ เราถือว่าใช้เวลาร่วมกันเข็มนาฬิกาเดินไปด้วยกัน แต่ทีนี้พอความรักถึงจุดสิ้นสุดจุดหนึ่งฝ่ายหนึ่งไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เข็มนาฬิกาก็เดินต่อไปนะครับ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยากที่จะเก็บกับความหลังดีๆไว้ ก็เลยอยากจะหยุดเวลาของตัวเองไว้ ซึ่งเพลงเราเนี่ยแทนกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่อยากจะหยุดเวลาไว้กับความหลังที่ดีๆ เพราะฉะนั้นใครถ้าเกิดมีความหลังที่อินกับเพลงนี้ก็อยากให้ฟังกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน หรือว่าเป็นแฟนใช่ก็ได้หมด
ครับผม
ใช้ได้หมดนะครับ เพลงนี้อยากจะหยุดความสัมพันธ์ แต่ว่าก็คือความหลังที่ดีๆนะครับผมแล้วก็รอวันที่สองคนสองฝ่ายจะกลับมาเจอกัน เพื่อให้นาฬิกาเดินต่อไปครั้งหนึ่ง
ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป
ยังไงก็ถ้าเกิดว่ารักเรานะครับผมชอบเรานะครับโหวตไม่ใช่ครับ ก็คือก็คืออ่าอยากให้ติดตามแล้วกันนะครับ เพลงนี้เชื่อว่าน่าจะตรงกับประสบการณ์ของใครหลายๆคนนะครับผมแล้วก็เอ่อพวกเราตั้งใจทำงานมากนะครับ เป็นเป็นเพลงที่ ทำงานกันละเอียดมากอัดกันหลายครั้งมากนะครับ ผมอยากให้ช่วยอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับ
อย่างที่บอกแหละครับว่าแต่ละคนต่างก็มีเหตุผลและมีเส้นทางจังหวะชีวิตที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ เราเลยเลือกที่จะโอเค เราหยุดเวลาความทรงจำดีๆเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ให้ต่างคนต่างได้ไปลองอะไรใหม่ๆทำอะไรที่จังหวะชีวิตมันเอื้ออำนวยในเวลานั้นๆนะครับ แล้วถึงเวลาในอนาคต ถ้าทุกอย่างมันลงตัวเส้นทางชีวิตเราได้มาเป๊ะกันอีกครั้งเนี่ย อาจจะได้พบกันกับอีกครั้งกับวงการบันเทิงนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญอยากจะเห็นจุดนั้นไหมเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่พวกเราอย่างเดียว มันอยู่ที่ยอดดาวน์โหลดจากพวกคุณด้วยนะครับ
ครับ ก็สามารถติดตามดาวน์โหลดนะครับผมใน true music dot com นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ เป็น ringtone นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี MV ที่เรามาถ่ายที่นี่แหละ ตามมานะครับ
มีใคร